จบเกมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับลิเวอร์พูลครับบุกไปโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้ถล่มยับครับ3-0 แล้วก็น่าจะเป็นการจบโอกาสในการป้องกันแชมป์ซีซั่นนี้ไปแบบไกลๆไปด้วยเลยนะครับเอาเดี๋ยวมาว่ากันนะครับถึงรายละเอียดหลังเกมนะครับมีหลายจุดมีหลายเรื่องมีหลายเหตุให้ได้พูดถึงกันแต่ว่าตอนนี้ครับไปขอบคุณกับผู้สนับสนุนใจดีของเรากันก่อนนะครับขอบคุณด้วยครับเงินเทอร์โบสินเชื่อจำนำเล่มทะเบียนรถครับสมัครง่ายอนุมัติไวได้เงินเร็วเปิดทุกวันกว่า 1,000 สาขาทั่วประเทศนะครับรถยนต์เนี่ยรับอายุสูงสุด 25 ปีนะครับวงเงินสูงสุด 500,000 บาท ใครสนใจก็สามารถทักแชทไปสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage ของทางเงินเทอร์โบได้เลยนะครับหรือว่าใครสนใจก็ไปสมัครได้ที่ลิงก์ที่เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ครับ 24 ชั่วโมงกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับอัตราดอกเบี้ย 15-24% ต่อปีครับเงื่อนไขและการพิจารณาสินเชื่อเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะครับตึงคอตึงบ่าตึงไหล่ครับขอแนะนำไว้เลยครับขบวนทัพทาดีมีหลายสีหลายกลิ่นให้เลือกจับจองครับพกพาง่ายคลายปวดได้ทั้งวันนะครับกับยาหม่องทาดีครับ Corkcicle ครับตัวจริงเรื่องแก้วเก็บอุณหภูมิจากอเมริกาครับผู้นำด้านแก้วเก็บอุณหภูมิที่ผสมผสานดีไซน์สวยทันสมัยและฟังก์ชันล้ำสมัยอย่างลงตัวครับเก็บเย็นได้นานสูงสุด 25 ชั่วโมงเก็บร้อนได้นาน 12 ชั่วโมงครับ BPA ฟรีครับปลอดภัยทุกการใช้งานมีหลากหลายรุ่นให้เลือกเหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์นะครับใครสนใจก็ add ไลน์ไปสั่งซื้อหรือว่าสอบถามดีลสุดพิเศษได้เลยนะครับและขอบคุณด้วยครับกับ Leo นะครับผู้สนับสนุนการถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการ Leo เชียร์ด้วยกันมันกว่า Leo รวมกันมันกว่าครับ เอาละครับมาว่ากันถึง หลังเกมกันนิดนึงก็แล้วกันนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปครับว่ามันก็เหมือนเป็นการ จบซีซั่นนี้ไปแบบไกลๆได้เลยครับสำหรับการป้องกันแชมป์ของลิเวอร์พูลนี่คือความพ่ายแพ้นัดที่ 5 ในซีซั่นนี้เข้าไปแล้วนะครับผ่านมา 10-11 นัด แพ้ไป 5 นัดอันนี้ไม่ใช่เรื่องปกติแล้วก็คงต้องยอมรับความจริงครับว่า โอกาสในการป้องกันแชมป์เนี่ยมันน้อยมากๆแล้วนะครับ คือที่พูดแบบนี้เนี่ยหลายคนอาจจะเฮ้ยโอ้โหมึงยอมแพ้ง่ายจังโอเคคือใครจะเรียกว่ายอมแพ้หรืออะไรก็ตามแต่สำหรับตัวผมเนี่ยผมใช้คำว่า อาจจะต้องยอมรับความจริงครับว่าโอกาสป้องกันแชมป์มันยากจริงๆครับเพราะว่าคือการเล่นในระบบฟุตบอลลีกทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วครับนอกจากผลงานของตัวเองแล้วเนี่ย มันก็ยังต้อง ดูผลงานของคู่ต่อสู้ในกลุ่มเดียวกันที่อยู่ในกลุ่มลุ้นแชมป์กลุ่มไปบอลยุโรปหรืออะไรแบบเนี้ยคือ ถ้าเราดีแล้วคู่ต่อสู้แย่อ่ะโอเค อันนี้มันก็เป็นทวีคูณไป แต่ถ้าเกิดเราแย่ในซีซั่นนี้ แล้วคู่ต่อสู้ดี มันก็เป็นทวีคูณเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสในการที่จะกลับมาป้องกันแชมป์มันก็ต้องยอมรับความจริงว่ามันเป็นเรื่องยากแล้วนะครับ ไม่นับเฉพาะเรื่องของวิธีการเล่นหรือฟอร์มการเล่นนะซีซั่นนี้ครับ ลองไปดูสถิติตัวเลขต่างๆ ก็ได้ครับว่าใน1ซีซั่นในยุคหลัง 10 ปีหลังมาเนี่ย มันแทบจะไม่มีทีมที่แพ้ 5 นัด 6 นัด หรืออะไรประมาณเนี้ยแล้วจบฤดูกาลด้วยการคว้าแชมป์ได้ มันต้องยอมรับว่ายากมากๆครับ ยิ่งทีมที่อยู่ในกลุ่มลุ้นแชมป์สร้างมาตรฐานไว้อย่างยอดเยี่ยมอย่างอาร์เซนอลหรือแม้แต่แมนเชสเตอร์ซิตี้เองที่ตอนนี้กลับไปอยู่ในฐานะผู้ท้าชิงแบบเต็มตัวนะครับ นี่ยังไม่นับทีมอย่างเชลซีที่ปีนี้ก็ยกระดับตัวเองขึ้นมานะครับ ทีมอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์หรือแม้แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองที่ซีซั่นนี้ก็ พัฒนาตัวเองแล้วก็ยกระดับตัวเองขึ้นมาอยู่ในกลุ่มที่ต้องบอกว่าโอเคแมนยูเองหรือเชลซีเองหลายๆคนอาจจะมองว่าอาจจะยังไม่ถึงกับกลุ่มลุ้นแชมป์แต่นี่ก็คือกลุ่มใน ทีมที่ลุ้นเล่นฟุตบอลยุโรปได้ครับ เพราะณตอนนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลอาจจะต้องลด ต้องเขาเรียกว่าลด ความสำคัญในซีซั่นนี้ลงมาครับจากการป้องกันแชมป์เอาก็ต้องพูดกันแบบเต็มปากเต็มคำนี่แหละก็ต้องรับสภาพกันไป ก็ต้องรับให้ได้ครับในเมื่อซีซั่นนี้มันไปแบบนี้แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลตอนนี้อาจจะต้องไปโฟกัสเรื่องของ อันดับในตารางคะแนนที่ ต้องลุ้นพื้นที่ยุโรป ซึ่งพื้นที่ยุโรปในที่นี้หมายถึงพื้นที่แชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับ ต้องพยายามจบให้ได้ ในกลุ่มที่ไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไม่เช่นนั้นเสียหายครับ ทั้งเรื่องของ สถานการณ์ภายในทีมเรื่องของการเงินสโมสรโน่นนี่นั่น เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวปัญหาใหญ่มันจะตามมานะครับอ้าว มาว่าถึงรายละเอียดในเกมหน่อยก็แล้วกันผมว่าหลายๆคนก็คงเห็นกันแล้วนะครับ ว่านี่เป็นเกมหนึ่งที่ ยากมากครับ เป็นเกมที่ยากมากๆ แล้วก็ต้องให้เครดิตกับแมนซิตี้ที่วันนี้ มาเล่นแบบโอ้โห คือเต็มพื้นที่จริงๆครับ กดดันไม่ให้ลิเวอร์พูลได้เล่นในแบบที่ตัวเองถนัดนัก ย้อนไปที่เรื่องของ 11 ตัวผู้เล่นก่อนลิเวอร์พูลของอาร์เน สล็อตใช้ตัวผู้เล่นชุดเดิมจากเมื่อกลางสัปดาห์เลยนะครับ ไม่มีการปรับไม่มีการเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้น มามาดาชวิลลี่ คอนเนอร์ แบรดลีย์ โกนาเต้ ฟานไดโรเบอร์สัน กองกลางเป็นอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ไรอัน กาเฟนแบก โดมินิก โซบอสไซ ในแดนหน้าเป็นฟอเรนเวียต เอกิเตเก้แล้วก็โมซาร่าเป็นชุดเดิมเลยนะครับ ก็ตามที่ พวกเราได้คาดการณ์กันไว้ครับ เริ่มเกมลิเวอร์พูลพยายามที่จะ pressing ให้ได้ในแบบที่ตัวเองต้องการหรือ ให้ได้ ในเกมที่เหมือนกับเรอัลมาดริดครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าแมนซิตี้เป็นทีมที่ แก้ไขสถานการณ์แล้วก็แกะ pressing ได้ดีมากๆ แล้วเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ เล่นผ่านไปเรื่อยๆ ก็กลายเป็นว่าบอลทั้งหมดทั้งมวลแทบจะอยู่ในแดนลิเวอร์พูลตลอดเวลาครับ โอกาสที่ลิเวอร์พูลจะได้เซตบอลได้ต่อบอล น้อยมากครับ ในครึ่งเวลาแรกไปย้อนดูได้เลย ส่วนใหญ่เป็นการวิ่งไล่บอลทั้งนั้นเลย แล้วก็วันนี้ครับเชเรมี่โดกู Man of the Match ของเกม ก็ต้องบอกว่า โอ้โห เล่นงานเอาคอนเนอร์แบรดลีย์นี่หัวปักหัวปั๊มปั่นป่วนไปหมดความเร็ว แล้วก็ความคล่องของเชเรมี่โดกูในชั่วโมงนี้ก็ต้องยอมรับว่ามีสถิติเลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้ได้แบบ ซ้ายผ่านตลอดเหมือนกันนะครับคอนเนอร์แบรดลีย์วันนี้ก็จนปัญญาครับกับการที่จะจับ เชเรมี่โดกู วันนี้หน้าที่ในการตามประกบเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์เนี่ยเป็นหน้าที่ของโกนาเต้แล้วก็ ดูจะไม่ใช่วันที่ดีของโกนาเต้อีกแล้วครับอีกแล้วครับซีซั่นนี้ผ่านมา10กว่านัด เป็นวันที่ไม่ดีของโกนาเต้อีกแล้วครับ ไม่น่าเชื่อว่าซีซั่นนี้โกนาเต้เป็นคนที่ ผิดพลาดในเกมรับบ่อยมากทั้งเรื่องของวิธีการการยืนตำแหน่งสมาธิทุกสิ่งทุกอย่าง มันตกลงไปจากซีซั่นที่แล้วค่อนข้างเยอะครับอ่ะ จังหวะที่เห็นชัดๆครึ่งแรกเนี่ย จังหวะที่เสียประตูก็ ต้องยอมรับว่า มาจากเขานั่นแหละโกนาเต้จังหวะขึ้นโหม่ง เป็นการขึ้นโหม่งที่จัดระเบียบร่างกายได้แย่มากๆนะครับ คือรู้อยู่แล้วว่าข้างๆตัวเองข้างหลังตัวเองเนี่ยเป็นฮาแลนด์ แทนที่ จะจัดระเบียบร่างกายได้ดีกว่านี้ แล้วขึ้นโหม่งหรือกะจังหวะอะไรให้ดีกว่านี้ได้เนี่ยมันก็ควรจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ กับกองหลังระดับนี้กลายเป็นว่า ไม่ดีเลยครับ จังหวะ การจัดระเบียบร่างกายพอร่างกายมันจัดระเบียบไม่ดีแล้ว จังหวะขึ้นโหม่งมันก็ take ได้ไม่เต็มที่ แล้วก็กลายเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ที่โหม่ง ย้อนแล้วก็ย้อยเข้ามุมประตูไปทำให้เกมมันเล่นยากขึ้นครับ จริงๆก่อนหน้านั้นเนี่ยโกนาเต้ทำแทบ แจกเหมือนจะแจกจุดโทษให้กับแมนซิตี้ไปแล้วนะ คือ คอนเนอร์แบรดลีย์โดนเชเรมี่โดกู speed มาแล้วบังบอลได้โกนาเต้จะเตะทิ้งเตะไปอัดเขาสุดท้ายเชเรมี่โดกูแตะหลบมามาดัชวิลลี่เสียจุดโทษVAR บอกว่าเข่าไปโดนอ่ะโอเค ทีแรกก็มองว่ามันเป็นความโชคร้ายหน่อยเพราะมันเป็นจังหวะที่ถลายตัวมาแล้วมันเป็น follow through แล้ว แต่ว่าในเมื่อกฎกติกามันว่าอย่างนั้นมันมีการสัมผัสกันมันก็ต้องให้จุดโทษมามาดัชวิลลี่ลุกขึ้นมาเซฟจุดโทษได้นึกว่าเกมจะกลับมา มีโมเมนตัมที่ดีขึ้น สุดท้ายก็มาโดนจากประตูที่ ไม่ควรจะเสียเอาง่ายๆ มันเป็นจังหวะที่ลิเวอร์พูลควรจะทำได้ดีกว่านี้ คนเปิดมาเทอุส นูเนสมีเวลาเยอะมากกับการเปิดบอลเข้าไปจุดนั้น โคนาเต้ควรจะทำได้ดีกว่านั้นกับการตามประกบฮาแลนด์ก็ทำไม่ได้จากระเบียบร่างกายแย่มากๆนะครับ จนสุดท้ายอาจโดนประตูขึ้นนำไป 1-0 พอขึ้นนำ 1-0 มันเป็นเกมยากอยู่แล้วซีซั่นนี้ลิเวอร์พูลตามสถิติถ้าโดนขึ้นนำนั่นคือแพ้นะครับ นั่นคือแพ้ครับกลับมาไม่ได้ครับสุดท้ายท้ายครึ่งแรกนิโก้กอนซาเลสยิงไกลฉลับเบอร์จิลฟันไดเข้าไปเป็น 2-0 ก็แทบจะจบตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกเลยครับเมื่อช่องว่างมันกลายเป็น2ประตูเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าแทบจะจบตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกเลยนะครับ ครึ่งแรก จะตำหนิ คนอื่นๆได้ไหม ในแดนกลางไรอันกราเฟนแบกมีจังหวะเม่อๆพยายามจะบังบอลแล้วเสียบอลจนเกือบจะทำให้ทีมเสียประตูก็2ครั้ง3ครั้งอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์อาจจะด้วยความฟิตมันลงมาติดกันด้วยนะก็อาจจะไม่ได้ดีเหมือนเกม2เกมก่อนหน้านี้โดมินิกโซบอสไลอาจยังเป็นอีกหนึ่งคนที่ ก็เป็นพลังงานของทีมได้พยายามจะวิ่งกดดันพยายามจะ press พยายามจะวิ่งไล่บอลต่างๆนานาน่าจะเป็นคนเดียวที่ฟอร์มดีที่สุด ในลิเวอร์พูลเกมนี้เลยนะครับก็ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าแมนซิตี้เขามาดีมากๆนะครับแล้วก็แพ็คไม่ให้มิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลได้เล่นง่ายตามแบบที่ตัวเองต้องการเลยนะครับฟลอเรนเวียตวันนี้ ดูผิดธรรมชาติไปพอสมควร อย่างหนึ่งก็คงต้องบอกว่าแมนซิตี้เขามาดีจริงๆนะครับฮูโก้เอกิเตเก้ดูโดดเดี่ยวไปหน่อยนะครับบอลไปถึงตัวน้อยมากนะครับโมซาร่ามีจังหวะได้ speed ได้ sprint ก็น้อยจริงๆครับในครึ่งเวลาหลังเพราะฉะนั้นเนี่ย เกมอย่างที่บอกครับแทบจะจบไปตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกแล้วครึ่งหลังกลับมายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นอะไรเยอะแยะมากมายลิเวอร์พูลยังใช้ชุดเดิมลงไปก็เริ่มที่จะคึกคักในช่วงต้นครึ่งหลังนะครับทำได้ดีขึ้นครองบอลได้เยอะขึ้นแต่ว่าก็แทบจะกดดัน ดอนนารุม่าแทบไม่ได้เหมือนกันนะครับก็เหมือนคือบอลมันไปตามจังหวะของเกมแล้วล่ะคือแมนซิตี้ก็ปล่อยให้ลิเวอร์พูลเล่นกับบอลมากขึ้นเพราะว่ามันนำห่างแล้วก็จะอาศัยเกมโต้กลับอาศัยพื้นที่ด้านหลังแนวรับของลิเวอร์พูลในยามที่ดันขึ้นมาแล้วก็เล่นงานลิเวอร์พูล จนได้นะครับประตูที่3ก็มาจนได้พอ3ก็จบแล้วครับเชเรมี่โดกูวันนี้ก็รับ Man of the Match ไป พื้นที่เยอะเหลือเกินครับโกนาเต้ได้แต่มองได้แต่บังได้แต่มองได้แต่บังสุดท้ายไม่เข้าก็เชเรมี่โดโกก็ยิงไกลเข้าไปแล้วก็เสียบสามเหลี่ยมเข้าไปสวยงามนะครับลูกนี้ก็ จนปัญญาครับมามาดาชวิลลี่2คนก็ไม่รู้จะเซฟได้หรือเปล่านะครับ 3-0 ก็จบแล้วครับ สิ่งที่น่าแปลกใจสำหรับผมคือไม่ได้จะตำหนิอาร์เนอร์สล็อตนะแต่น่าแปลกใจตรงที่พอ 3-0 แทนที่จะส่งกองหน้าลงมากลับถอดกองหน้าออกแล้วดันฟลอเรนเวียตขึ้นไปเป็นเหมือนเป็น false nine ในยามที่ทีมต้องการประตู ดันไม่ส่งกองหน้าลงมาอ่ะส่งมาทดแทนกันยังพอเข้าใจส่งเพิ่มอ่ะก็ยิ่งดีเราไม่ได้เป็นโค้ชหรอกนะแต่ก็มองในมุมแฟนบอลนี่แหละเรากลับรู้สึกว่าเฮ้ยเอ้าอีซักมันก็ฟิตพอจะเล่นได้ไม่ใช่เหรอก็บอกเองเอาทำไมไม่ส่งลงมาล่ะทำไมถอดเอกิเตเก้อัดเอกิเตเก้เล่นไม่ได้ส่งอีซักลงมาแทนก็ยังดีนี่กลายเป็นว่าถอดเอกิเตเก้กองหน้าคนเดียวของทีมออกแล้วดันฟลอเรนเวียตขึ้นไปเป็น false nine ซึ่งพอดันฟลอเรนเวียตขึ้นไปเป็น false nine ก็แทบจะปิดประตูในการที่จะทำประตูได้ของลิเวอร์พูลไปเลยครับเพราะมันไม่มีกองหน้าในกรอบเขตโทษเลยครับมัน มันกลายเป็นว่า เอ๊ะแล้ว เอาใส่อีซักลงมาใน ชื่อผู้เล่นสำรองทำไม แล้ว ถ้าตอน 3-0 เนี่ยเวลามันไม่ได้เหลือเยอะแล้วล่ะมันน่าจะพอให้อีซักได้เล่นได้ อย่างน้อยๆก็อาจได้มาเคาะสนิมได้มาโน่นได้มานี่ได้มานั่น แทนที่ประคบประหงมมาจนมันหายเจ็บ สุดท้ายไม่ใช้ แล้วเบรกทีมชาติ ทีมชาติเอาไปใช้กลับมาแม่งเจ็บอีก แทนที่ตัวเองจะใช้งานบ้างเผื่อมันจะเกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาบ้างเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่ได้ถึงกับ comeback อะไรได้หรอก แต่อย่างน้อยได้เคาะสนิมได้จับจังหวะได้หาจังหวะของตัวเองก็ไม่ทำก็ส่งฟลอเรนเวียตลงไป เป็น false nine แล้วถอดเอกิติเก้ออกก็งงเหมือนกันอ่ะการเปลี่ยนคอนเนอร์แบลลี่ออกอาโจโกเมสลงเข้าใจคอนเนอร์แบลลี่ มึงไม่ตายคาสนามก็ดีเท่าไหร่แล้วโดนเชมี่โดกูเผาขนาดนั้นนะครับ ก็ มีหลายจุดมีที่ ตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยเฉยๆแต่ก็คงไม่ได้ไปโทษใครหรอกเพราะว่าวันเนี้ย มันถ้าจะโทษใครจริงๆเนี่ยก็ไม่อยากให้โทษขนาดนั้นนะโอเคโกนาเต้ผิดพลาดเยอะเหลือเกินก็ถ้าจะมีตำหนิได้สักคนหนึ่งผมว่าโกนาเต้น่าจะเป็นคนที่ ถูกตำหนิเยอะหน่อยครับอ่ะก็ต้องเป็นเป้าของแฟนบอลเยอะหน่อยเพราะว่าผิดพลาดเยอะจริงแล้วมันเห็นชัดจริงนะครับที่เหลือก็เป็นเพราะซิตี้ทำให้ลิเวอร์พูลเล่นได้แค่นี้เองด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้เครดิตกับแมนซิตี้เลยส่งซิตี้ไปเป็นผู้ท้าชิงของอาร์เซนอลก็แล้วกันนะครับซีซั่นนี้ส่วนลิเวอร์พูลเองก็ พักเบรกทีมชาติหลังจากนี้โปรแกรมก็อาจจะไม่ได้หนักมากก็หวังว่าจะกลับมา เก็บคะแนนได้ต่อเนื่องมากขึ้นก็แล้วกันโอเคนะตอนนี้ผมว่ามันยังไม่ได้วิกฤตขนาดนั้นหรอกอันดับตารางคะแนนนะตอนนี้แบบ real time นะเอา real time จริงๆไม่ใช่ real time 10 นาทีนะอ่ะ real time แบบ2อาทิตย์อ่ะมึงลงไปอยู่อันดับที่8แล้วมึงลงไปใต้ตีนเขาอีกรอบหนึ่ง โดนยิงเละขนาดนี้ประตูได้เสียเท่ากันนะประตูได้เสียเท่ากันแต่ว่า ลงไปเป็นอันดับที่8แมนยูอันดับ7นะฮะ ก็อยู่แบบนี้ไป2อาทิตย์สถานการณ์ถ้าดูจากตารางคะแนนนะตอนนี้ ไม่ได้วิกฤตขนาดนั้นครับเพราะว่าแต้มมันค่อนข้างติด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 กันอยู่ไล่ลงมานะ3 4 5 6 7 8 9อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องเร่งฟอร์มตัวเองแล้วตอนนี้ลืมเรื่องของการป้องกันแชมป์ลืมอะไรต่างๆนานาไปก่อน กลับมาเก็บ คะแนนให้ได้ต่อเนื่องมากขึ้นให้มัน นิ่งกว่านี้จริงๆวิธีการเล่นลิเวอร์พูลไม่ได้แย่แล้วนะครับ กับ2นัด3นัด ที่ผ่านมาเริ่มเห็นรูปเห็นร่างมากขึ้นเพียงแต่ว่าวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าคู่ต่อสู้คือแมนซิตี้ที่แข็งแกร่งเหลือเกินเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้ไปแล้วกลับไป เริ่มใหม่นะครับกลับมาจากเบรกทีมชาติทีนี้จะเป็นโปรแกรม ลีกแบบยาวๆแล้วไม่มีทีมชาติอะไรมาคั่นแล้วเดี๋ยวเดือนหน้ามี คอนคาเคฟอีกนะครับโมซาร่าไม่อยู่อีกไม่รู้จะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีอีซักก็ต้องรักษาร่างกายให้ดีเพราะว่าเดี๋ยวโมซาร่าไม่อยู่โอกาสลงสนามต้องมากขึ้นแล้วนะครับพูดเรื่องนี้แล้วก็งงว่าอ้าวมึงประคบประหงมมาจนมันกลับมาลงได้เสือกไม่เอาลง สุดท้ายเดี๋ยวเบรกทีมชาติกลับไปเล่นทีมชาติกลับมาเดี๋ยวเผลอเดี๋ยวแม่งเจ็บอีกเอาเข้าไปนะครับเอาวันนี้ก็คงประมาณนี้ก็แล้วกันยอมรับความพ่ายแพ้ไปครับว่าซีซั่นนี้คงไม่ใช่ซีซั่นที่ สวยงามสำหรับลิเวอร์พูลเท่าไหร่นะครับ การป้องกันแชมป์คงเป็นเรื่องยากแล้วเราก็ต้องยอมรับความจริงกันแต่ว่าโอกาสในการที่จะลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกหรือพยายามทำผลงานให้ดีขึ้น ว่ากันไปนัดต่อนัดก่อนแล้วกันเก็บชัยชนะให้ได้ต่อเนื่องเก็บแต้มให้ได้ต่อเนื่องกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูจุดหมายปลายทางของเรากันอีกทีก็แล้วกันว่ามันจะไปจบที่ตรงไหนหยุดที่ตรงไหนสุดที่ตรงไหนนะครับณตอนนี้ ไปพักสมองพักร่างกายพักจิตใจกันก่อนก็แล้วกันไม่ใช่ซีซั่นที่ดีสำหรับลิเวอร์พูลแน่ๆแต่ก็หวังว่าจะไม่ใช่ซีซั่นที่แย่จนเกินไปนะครับยังเหลือพอมีเวลายังพอมีเวลาให้กลับมาให้ดึงสติกลับมาให้เก็บผลการแข่งขันที่ดีให้ได้นะครับยังไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับอ้าววันนี้ประมาณนี้นะคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับเอาที่สุภาพหน่อยก็แล้วกันไม่ต้องถึงกับสุภาพก็ได้แต่ไม่ต้องหยาบคายมากก็แล้วกันนะรู้ว่าอาจจะหงุดหงิดกับผลการแข่งขันรู้ว่าอาจจะหงุดหงิดกับคนนั้นคนนี้คนโน้นก็เอาแต่พอหอมปากหอมคอก็แล้วกันรู้ว่าอึดอัด <laughs> รู้ว่าอึดอัดนะครับแต่ว่าก็ขอให้มันอยู่ในความพอดีก็แล้วกันนะครับเอาละครับวันนี้ประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันได้ใหม่นะครับแล้วก็ ช่วงนี้เดี๋ยวมันจะเป็นโปรแกรม FIFA Day เบรกทีมชาตินะครับฉะนั้นเนี่ยก่อนเกมหลังเกมอาจจะไม่ได้กลับมาเจอกันกลับมาเจอกันอีกทีก็นู่นเว้นไป2อาทิตย์เลยนะครับเอาไปนอนพักผ่อนก็แล้วกันวันนี้เอาทำงานสินะครับก็ ซึมๆหน่อยก็แล้วกันนะซึมๆหน่อยซึมๆหน่อยนะครับหวังว่าซีซั่นนี้จะมีภูมิต้านทานกับเรื่องแบบนี้ไว้พอสมควรแล้วนะครับอาจจะซึม นิดๆหน่อยๆก็แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยว2อาทิตย์พักกันแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่อ่ะไปสวัสดีครับ